หงุดหงิดง่ายทำอย่างไรดี หลายๆคนนะครับผมเข้าใจว่าก็คงจะมีอารมณ์ที่รู้สึกมันหงุดหงิดง่ายควบคุมอารมณ์ยาก เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรขัดใจอยู่ดีๆอารมณ์ก็พุ่งขึ้นมาเองทั้งๆที่เราก็พยายามจะควบคุมมันแต่มันก็ควบคุมไม่อยู่ อย่างแรกครับหมออยากให้ลองเริ่มจากการสังเกตอารมณ์กลับมาเท่าทันอารมณ์กันเองก่อน คืออย่างเช่นเวลาที่เราเริ่มเจอเรื่องไม่สบายใจเนี่ยให้ลองสังเกตว่าเออใจเรามันเริ่มเต้นเร็วหรือยังนะ เริ่มมันมีอาการร้อนๆที่หน้ากระสับกระส่าย อันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าเราอาจจะเริ่มมีอารมณ์ที่หงุดหงิดมากขึ้น ถ้าเราเริ่มรู้ตัวมันจะเริ่มจัดการกับมันได้ทัน อย่างที่สองให้เริ่มสื่อสารบอกเล่าอารมณ์ครับ เพราะว่าเวลาเราหงุดหงิดแล้วเรายิ่งเก็บไว้รับฟังมาเรื่อยๆ บางทีมันจะยิ่งเก็บมากขึ้นเรื่อยๆจนอารมณ์มันควบคุมไม่ได้ ลองพูดออกมาบ้างว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราเริ่มไม่โอเค เราเริ่มไม่สบายใจ เพื่อให้คนข้างหน้าเราได้รู้ถึงอารมณ์ ก็ดีกว่าการที่เราไปประชดประชันเขาหรือไปยิ่งทำในสิ่งที่เขาไม่โอเค เพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่โอเค อย่างที่สามอยากจะชวนออกมาพักก่อน เพราะว่าเวลาที่เราเริ่มหงุดหงิดเนี่ยอารมณ์มันจะยิ่งขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นอาจจะบอกคนข้างหน้าว่าเออเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะขอไปจัดการอารมณ์แล้วเราก็ออกมาพักก่อนบอกเขาตรงๆ อย่างที่สี่นะครับก็คือการมาพักเนี่ยวิธีการก็คืออย่างเช่นเราอาจจะมาฝึกลมหายใจกันหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับหรือจะเป็นการนับหนึ่งถึงสิบในใจช้าๆหรืออาจจะเป็นการเบี่ยงเบนพฤติกรรมเช่นไปหากิจกรรมทำฟังเพลงดูนู่นดูนี่เพื่อให้อารมณ์เริ่มเย็นลงก่อนก็ค่อยกลับไปคุยเพื่อไปปรับความเข้าใจกันไม่ควรทิ้งปัญหาไว้ถ้าเราทิ้งปัญหาไว้เวลาเกิดเรื่องอีกมันก็ยิ่งทับถมเข้ามาอีกแต่ถ้าใครที่เริ่มเป็นมากขึ้นบ่อยขึ้นจนรู้สึกควบคุมไม่ได้แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็เริ่มหงุดหงิดกับมันบางทีคนรอบข้างก็มาทักว่าเออช่วงนี้ดูอารมณ์จัดการยากขึ้นนะดูอารมณ์หงุดหงิดง่ายกับทุกอย่างเนี่ยครับอันนี้หมออยากจะให้ให้ลองไปตรวจประเมินกับทางจิตแพทย์ดูนะเพื่อมาหาสาเหตุกันก่อนแล้วเราจะได้มีการรักษาเพื่อช่วยในการเออจัดการกับอารมณ์หงุดหงิดที่เกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็สัมพันธ์กับหลายๆอย่างอย่างเช่นภาวะเครียดซึมเศร้าหรือวิตกกังวลก็จะอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดร่วมด้วยได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถมารักษากับมันได้เราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นถ้าหากใครมีคำถามหรือมีเรื่องอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใจนะครับสามารถคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าทักเข้ามาถามได้เลยนะครับหมอก็จะได้เอามาตอบปัญหากันเนาะเรื่องของใจให้เราดูแลที่ Mindcare Clinic นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ